สวัสดีครับทุกคน คุณอยู่กับพวกผมช่อง Top Bike ไปสบายเหมือนเดิมนะครับ เราจะมาดูตัวนี้กัน
ครับ
Aion Y Plus นะครับ เป็นหนึ่งในรถที่พี่ไบค์เขาดูไว้ เขาชอบอยู่เหมือนกันนะ
สนใจมาก เป็นรถไฟฟ้าราคาต่ำล้าน
อืม พี่ลองบอกผมซิว่าทำไมพี่ถึงชอบรถหน้านกคันนี้
<laughs> พี่เคยบอกอ่ะ พี่ชอบภายในมันมาก
<laughs> โอเค
ด้านหน้านี่ยังมี question อยู่พอสมควร
ผมก็ชอบ ผมชอบภายในเหมือนกัน
อ่ะ
คือคือเอานี้ดูหน้าก่อนแล้วกัน หน้าเนี่ย ผมเชื่อว่ามันมีทั้งคนชอบและคนไม่ชอบ ผมอยู่ในส่วนที่ไม่ค่อยชอบสักเท่าไหร่
<laughs> ไม่ค่อยชอบ
นะ คือคือที่ไม่ชอบเขาไม่ชอบไอ้นี่แหละ
อ่ะไฟมันเป็นยังไงไหนดูหน่อย
อ่า มันมันมีปีกนางฟ้าอยู่ตรงนี้
อ่ะมันมีปีกก็สวยดีนะ
นะ ผมผมว่ามันแปลกๆอ่ะนะคือผมผมอยากให้มันตัดอย่างนี้เลย
<laughs> ท็อป ท็อปอยากได้ไฟตาตีตัดข้างล่างออก
อ่าแล้วตรงนี้ตรงตรงนี้ทึบทึบเลย แล้วแค่นี้พอ
<laughs> เออจริงว่ะ
ตาตีๆอย่างนี้ คมคมสวยๆ
เออ คือถ้าเกิดว่ามองไปทางอีกฝั่งอ่ะแล้วไม่มีอ่ะ
อืม
เออมันจะเฉียงเฉียงเฉียวๆแบบนั้นนะสวยเลย
เฮ้ยสวย หน้านี่มันดูแบบมนมน
<laughs> เหมือนมีเหมือนมีหางตา
<laughs> หน้ามันดูมนมนใหญ่ๆนะ
ใหญ่
ใหญ่ๆมนมน
ใหญ่มากอ้วนมาก
ตันๆนี้หน่อยแต่ว่า
เดี๋ยวบอกรุ่นก่อนไอ้นี่คือรุ่นอะไรครับ
อันนี้น่าจะเป็นตัว สี่เก้าศูนย์ Premium เดี๋ยวขอดูล้อก่อนเฮ้ย
เดี๋ยวศูนย์พรีเมียม ดูไม่ออกใช่ไหมหน้าเหมือนกัน
ไม่ใช่ว่ะอันนี้ Elite ว่ะ
ไอ้นี่ Elite
อันนี้ Elite ว่ะ เพราะว่าเราสังเกตจากล้อของเขาได้
อ่ะ ดูยังไง
เวลาเขาเป็น Elite เนี่ย ล้อเขาจะเป็นอย่างนี้นะ
ล้อของ Elite
ซึ่ง เอาจริงนะส่วนตัวผมชอบล้อ Elite มากกว่า
ก็สวยนะ
อ่า ถ้าคุณซื้อตัว สี่เก้าศูนย์ Premium เนี่ย ล้อมันจะเป็นเหมือนตัวที่อยู่ข้างหลังพี่ไบค์เป็นไอ้ล้อเทาๆแบบ
คือตัวนี้นะครับ
อ่า ล้อนี้
นี่คือล้อ สี่เก้าศูนย์ Premium
อ่า มันจะเป็นอย่างนี้
โอ้โหโคตรเท่เลย เหล็กหนาเลย
พี่ชอบอันนี้หรือชอบอันนู้น
เฮ้ยพี่ชอบวันนี้มันดูแข็งแรงดี
เออผมชอบอันนู้นมากกว่า
<laughs> แสดงว่านี่คือตัว สี่เก้าศูนย์ Premium
อันเนี้ยไม่ใช่ สี่เก้าศูนย์ Premium
อันนี้เป็น
ผมจะบอกจุดสังเกตให้ฟัง ก็คือ คุณจะเห็นว่ามันมีอันนี้
มันมีใบปัดน้ำฝนด้านหลัง
ใช่
แล้วทำไม
เท่ากับว่าอันนี้น่าจะเป็น สี่หนึ่งศูนย์ Premium
อ๋อ สี่หนึ่งศูนย์ มันเป็นตัวที่ออกมาใหม่ แล้วก็ผลิตในประเทศไทย
ใช่ อ่า ก็คือพอมันอยู่ในไทยปุ๊บมันมันมีใบปัดหลังแล้ว
ไม่ มันมีใบปัดเลย
อ่า แต่ว่าข่าวร้ายคือมันไม่มีไรฝ้า
ไม่มีไล่ฝ้า
เออ คือมันมีตรงเนี้ยที่ผมว่ามันเหมือนไรฝ้า แต่ว่ามันมันมีแค่ตรงนี้วะ <laughs>
<laughs>
ไม่แน่ใจว่าอะไรเป็นอะไร
ก็มีฝ้าเฉพาะตรงนั้นไง ไล่แค่นั้นพอ
เฮ้ย มีรูฉีดน้ำด้วยว่ะ ฉีดน้ำล้างกระจกได้ คิดว่าน่าจะเป็น สี่หนึ่งศูนย์ คือมันแยกยากอะระหว่างตัว สี่เก้าศูนย์ กับ สี่หนึ่งศูนย์
ใช่
หน้าตามันเหมือนกันถ้าเป็นตัวพรีเมียม
สี่หนึ่งศูนย์ตัวพรีเมียมอ่ะ สี่หนึ่งศูนย์ สี่เก้าศูนย์ เหมือนกันหมด แต่ว่าถ้าเป็นตัว
เรา
Elite อ่ะ
อ่า
มันจะไม่เหมือนกัน และจะมีอยู่รุ่นเดียว
อ่า ซึ่งส่วนตัวนะจริงๆผมชอบตัว Elite
ขอราคาหน่อย
ผมรู้สึกว่ามันคุ้มค่า อ่า Elite เนี่ย มันถ้าไป search ดูตามสื่อเราจะเห็น แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน
อ่า
เก้าร้อย บาท
อ่า
แต่ผมเชื่อว่าซื้อจริงอ่ะมันมันน่าจะถูกกว่านั้น นะ
แปดแสนเก้าเหรอ
อ่าแต่ว่า Elite เนี่ยมันจะไม่มีหลายอย่างเลย มันจะไม่มีฝาท้ายไฟฟ้า มันจะ เฮ้ย แต่มันมีกล้องว่ะ
มีกล้อง เอ ดี เอส อยู่นะ
อันนี้มันใช่ Elite จริงปะเนี่ย
ต้องถามพี่เขา
แต่ไปดูฝาท้ายก็ได้ ถ้าเกิดมันเปิดไม่ได้
อ่ะ <laughs> ไปดูฝาท้าย
ไฟฟ้ามันใช่แน่ ใช่
อ่า Elite
นี่คือ Elite จริง
Elite ฝาท้าย manual
อ่าเช็คได้ง่ายๆ ฝาท้ายไม่ใช่ไม่ใช่ไฟฟ้า
ไม่ไฟฟ้า manual
ก็จะเป็น Elite
ก็คือเป็นรถไฟฟ้าราคาที่ไม่ได้แพงนะแปดแสนกว่าบาท แล้วก็ไซส์ใหญ่
ท้ายมันก็จะเป็นไฟ light bar นะ
light bar โคตรสวย
ยาวจริงๆผมว่าสวยใช้ได้
เออ
นะ แต่ก็จริงๆโดยส่วนตัวผมรู้สึกว่าเดี๋ยวนี้รถรถยิ่งยิ่งรถจีนนะเขาชอบทำไฟ
GAC
light bar เนาะ
อืม
อันนี้นี่ผมรู้สึกว่ามันก็เรียบๆอ่ะ
เอ็นวาย
ไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่
อืม
เนาะ
ด้านหลังมันกว้างนะ ใหญ่มากเลย
กว้าง เปิดดูใหม่อีกทีป่ะ
นี่
โคตรกว้างเลยอ่ะ
โอ้โห
กว้างชิบหายอ่ะ
ดู โคตรกว้างเลย
คือพื้นที่ใส่ของเยอะมาก แล้วก็มีสองชั้น เป็นเป็นรถไฟฟ้าที่ยังมียางอะไหล่ให้นะเว้ย
อืม โอ้โห แล้วยางแม่งช่องยางลึกมาก
ยางอะไหล่ยังมี แล้วก็
เออ
ปึ๊บปรับเป็นเป็นเรียบได้ นี่ปรับระดับได้
ปรับระดับได้
อืม
อืม ช่องยางโคตรลึกเลย
เป็นรถที่พื้นที่เยอะชิบหายเลยว่ะ
อืม
พื้นที่เยอะมากเลยอ่ะ
ครับ อ่ะ ลองปิดสิ ปิดปุ๊บด้านข้างนี้ก็ อ่า โค้งเข้าไปเรียบนะครับ คือผมว่ามันเรียบเหมือนคล้ายๆดอลฟินหรือว่าแอตโต้สามแต่ว่ามันกว้างกว่า คือระยะซ้ายขวาเนี่ยกว้างกว่า
อืม อืม
มีไฟด้วย
มีไฟสีส้มๆหนึ่งดวง
สีส้มๆหนึ่งดวงนะครับ ซ้ายไม่มี แล้วก็พับเบาะเข้าไปได้ ไหนไปพับให้ดูหน่อย
แต่ผมอยากดูตัวพรีเมียมว่ะ เดี๋ยวผมว่าผมจะเดินไปดูตัวพรีเมียม
อ่าโอเคอันนี้คือตัว Elite
ใช่ อันนี้คือ Elite
รีวิววนไปวนมาหมดแล้ว
เออ แต่ถ้าพรีเมียมคนเยอะเราดู Elite ก็ได้
อ่า อ่ะ เดี๋ยวไปดู
เฮ้ย ดูมือเปิดก่อน มือเปิด มือเปิด
เปิดได้ปะเปิดอ่า
ยึบ
เป็นไงครับ
อืม
ตัว Elite
สบาย
ท็อปทำไมตรงนี้มันเขียนว่าหนึ่งล้านหกแสนเก้าหมื่น
คือ นี่มันอะไรตัวไหนกันแน่เนี่ย
ตัวนี้พี่ครับ ตัวนี้มันเป็นตัว Elite หรือ Premium ครับ Elite มันมาล้านหนึ่งอะ
ก็ราคายังไม่ปรับไง
อ๋อ ราคาตอนยังไม่ปรับ จริงๆมันเหลือแปดแสนกว่าใช่ป่ะ อ๋อแปดก็โอเค อ่ะเข้ามาเข้ามานั่งข้างในเป็นไงบ้าง
สบาย โปร่ง
โปร่งโล่งใหญ่
คือ ผมผมไม่ได้ ผมไม่ได้เห็น feeling กระจกหน้าแบบนี้มาตั้งแต่ Honda Jazz อ่ะ
คือโค้งไปข้างหน้าเยอะมาก
เออ ลาด
ลาดไปเยอะมาก
เยอะ แล้วตรงนี้ตรงนี้ไกลมาก ตรงนี้แบบ
ดูใหญ่มาก เออ
ตรงนี้เนี่ยผมว่าผมตั้งกล้องถ่ายจริงจังได้เลยนะ ด้วยความเรียบความใหญ่ตรงนี้เนี่ย
<laughs> ใช่
แล้วก็
ดูดิหน้าแผงหน้าคอนโซลโคตรใหญ่โคตรลึก
ไอ้ ใช
ลึกมากเลย่นะครับ ดูดิ ไปได้ถึงนู่นอ่ะ
เวลาเช็ดรถนี่ผมจะต้องแบบ โอ้โห เอาเรื่องไว้เอาเรื่อง พื้นที่ใช้สอยดีนะ
อืม
ดีมากเลยอ่ะโอ้เรามีผู้ร่วมเดินทางหนึ่งท่านแล้ว
เอาน้ำวางได้ทั้งสองนะครับ
เป็นเด็กน้อยนะครับ
อันนี้
ตรงนี้มีช่องเปิด ซึ่งมีแบบมี soft
เก็บของอ๋อซอฟอ่ะ
soft นะ
มือถือ
ตรง ผมชอบที่วางมือถือของของรถคันนี้มาก มันวางตรงนี้แล้วมันแบบ คือผมว่าผมแทบผมแทบจะนั่งดู
อ่ะ ไม่ลื่นไปไหน
map ตรงนี้ได้เลยอะเปิด
ไอ้เหี้ยเออ
map แล้วดูอย่างนี้ได้เลยอะ
ตำแหน่งดี
เนอะทำมาดีมาก
จอก็เปิดอย่างอื่นไป
แล้วตรงนี้ก็วางอย่างนี้ได้นะเว้ย
วางมือถือตรงนี้ก็ได้
เออ
วางชาร์จ
วางแบบวางอย่างนี้ก็ได้อะ
เออ ไอ้เหี้ยนี่แหละ user experience
เออ ไออันเนี้ยมันใหญ่ดี แล้วมันทำให้วางแบบอะไรนู่นนี่นั่นได้เยอะ แต่ว่าข้อเสียก็คือสำหรับผมตรงเนี้ยมันติดขา
อืม
อ่าคือสำหรับสำหรับบางคนขาอาจจะผ่านนี้ได้พอดี
เออมันติดขา บ้า
สำหรับผมมัน
พี่ติดขาแน่นอน
มันติดอะสำหรับผมมันติด
อ่ะข้างล่าง
ข้างล่างนี่ก็วางของได้นะ
โอ้โหวางของได้เยอะนะ
ผมนึกออกเลยว่าถ้าเป็นแบบ
พวกกระเป๋าเล็กๆอ่ะ ของผู้หญิงอ่ะ
เออ ผู้หญิงขับเนาะบางทีเราไม่ขี้เกียจไปวางข้างหลังเราก็วางตรงนี้ได้
เออ วางตรงนี้ได้ มีช่องเสียบ ยู เอส
ตรงนี้
บี
มี ช่อง
Type A แล้วก็ไฟ สิบสอง โวลต์นะครับ นี่ Type A อยู่ตรงนี้
เออไอ้นี่มันทำไว้ลายๆเฉยๆเนาะไม่เป็นอะไร
โล่งๆ เออไม่มีอะไร แกะกดไม่ได้
อืม
อืม
แล้วก็ โอ้ กล่องใหญ่ลึก ใหญ่และลึก
ใหญ่และลึกมาก
อืมลึกลึกลึก
อืม โอเค
ดีดีดี หน้าจอตรงนี้ใหญ่ดี
ใหญ่มาก
มันใหญ่
สิบสอง นิ้วป่ะ
เต็มตาแล้วก็เป็นภาษาจีนอะไรวะเนี่ย
ภาษาจีน
<laughs> เฮ้ยถึงตอนนี้เนี่ยเขายังไม่เป็นภาษาอังกฤษทั้งหมดอีกเหรอวะ <laughs> ปรับอุณหภูมิ
จริงๆต้องถามว่า ไอ้คันเนี้ยขายแล้วเนี่ย ต่อ Android Auto กับ
อืม
Apple CarPlay ได้หรือยัง
ยังไม่ได้ <laughs> ยังไม่ได้เขาเขาเขาเรียกร้องกันอยู่
<laughs> อ๋อรออยู่ รออยู่โอเค
เขาเรียกร้องกันอยู่ว่ายังไม่ได้
คลิปนี้ออกไปอาจจะได้แล้ว
มันยังไม่มีภาษาอังกฤษอีกเหรอวะ
ยังไม่มีภาษาอังกฤษอีกเหรอ
ทำไมมันไม่ถูกตั้งเป็นอังกฤษวะ นี่ไง ต้งได้
เอั อ
เดี๋ยวเราตั้งให้เขาเลยดีกว่า
เออ อังกฤษนั่นแหละ
โอ้โห
จบจบ
เรื่องนี้ภาษาไทยก็มีนะเมื่อกี้ผมเห็น
เออมีภาษาไทยด้วย
นี่นี่ภาษาไทย
เออ กลัวภาษาไทยแล้วจะหาอะไรไม่เจอมากกว่า
เรา เราเราแกล้งคนที่เขามาใช้ต่อไปไหม
เราอย่าแกล้งเขาเลย
สาหรับ
<laughs> ยับยับ เดี๋ยวเปลี่ยนคืนหาไม่เจอละ มันทำไมอยู่อีกฝั่งหนึ่งอะ
ไม่รู้ว่าเขาคงเป็นวิธีการใช้ของเขามั้งเอาภาษาไทยแล้วกันเนาะเห็นชัดดีเผื่อเขามาใช้ต่อ
เออ เออเนี่ย ตั้งแชสซี power ด้วย ปรับโหมดพวงมาลัย
อ๋อพวงมาลัย
พวงมาลัยเป็น เอ้า พวงมาลัยไฟฟ้าเหรอ
พวงมาลัยไฟฟ้าอยู่แล้วอ่ามีพวงมาลัยกีฬาโอ้ยทำไมมันดื้อกับผมอะ
พวงมาลัยไฟฟ้า พวงมาลัยกีฬา
เมื่อกี้เฮ้ยมันดื้อกับผมมัน
ไม่ยอมไป
มันไม่ไปให้ผมทำไมอะ
โดนล็อกไว้น้ำหนักเบา
มันต้อง
โดนล็อกไว้เปล่า
อุปกรณ์เสริมตัวรถโปรดตั้งออกต้องสตาร์ทก่อนตั้งค่าหน้าจอ
เฮ้ย มันตอบสนองไวนะ
ไวนะ
เออไวลื่น
ทำดี
อันนี้ซอฟต์แวร์ดีเลย
ไม่ ไม่แพ้ไอ้ตามหลัง อี เอ็กซ์ สามสิบ มาติดๆเลย
เออ
เนาะไวกว่าไอ้ของ เอ็ม จี ที่เราไปเล่นเมื่อกี้
ไวของ เอ็ม จีแน่นอนเอ็ม จียังเป็นระบบเก่าอยู่
มีเอฟเฟกต์เสียงนู่นนี่นั่น อะไรอ่ะตำแหน่งการฟังที่ อ๋อ โอเค โอเค เฮ้ย ทัชสกรีนดี เท่านั้นแหละทัชสกรีนดีโอเค
ทัชสกรีนดี การขับขี่อัจฉริยะตั้งค่าล็อกปึ๊บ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 
อืม
แอร์ปรับแอร์ แต่ว่ามันจะต้องมาปรับตรงนี้นะ มาปรับตรงจอนะครับ เนี่ย ปรับพัดลมแต่ก็ตอบสนองไวมากนะครับลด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 ปึ๊บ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 
interface ดูคล้ายๆของออโต้ที่เราเคยเล่นเลยนะ
เออคล้ายๆ กล้องล่ะอยากดูกล้องอ่ะ
อืม กล้องพี่หาทางเปิดให้ได้ <laughs> มันต้องมี
<laughs> กล้องกล้องอยู่ไหน
อะไรอ่ะ <laughs> หรือว่าเราอยู่ในคันที่ไม่มีกล้อง เฮ้ยมีดิข้างหน้ามีกล้องอ่ะ
บ้ามีดิเออ กดมาใหม่ ภาพที่จอดรถ ปิดหน้าต่างทั้งหมด
อ๋อ
ต้องปิด ต้องปิด
ปิดหน้าต่างทั้งหมด
ข้างหลังเปิดอยู่ ท็อปข้างหลังมันเปิดอยู่
ผมปิดแล้ว
ไม่ใช่หมายถึงว่ากระโปรงหลังมันเปิดอยู่
ประตูหลังมันเปิดอยู่
ประตูหลังเปิดอยู่แล้วดูไม่ได้เหรอ
อ๋อ ภาพมันก็ไปนู่นดิ เพราะว่ากล้องหลังมันภาพมันก็
ก็ตัด ก็ตัดข้างหลังออกไปสิ
เราต้องไปปิดท้ายสินะ
ได้ เดี๋ยวพี่ไปปิดปึ๊บ โอเค อ่ะปิดแล้ว ขอดูกล้องหน่อย ปึ๊บ
กระจกมองข้างด้านขวา
ครับ
อ๋อ
ปิดแล้ว ขอดูกล้องก่อน เดี๋ยวมีคนมา
อ่า
สามหกศูนย์นั่นแหละ
โปรดใช้งานหลังสตาร์ทรถ
โอ้โห จบละ ดูไม่ได้ โอเค ไม่เป็นไร
เพราะรถเราไม่ได้สตาร์ทอย่างนั้นเหรอ
แต่ตอนนี้แอร์เปิดอยู่นะ
อ่า เราแบบไม่มีกุญแจไม่ได้สตาร์ทอะไรเงี้ย
โอเคอ่ะดูใน
หรือว่าเราอัพรูปภาพและวิดีโอที่
ดูในรถแล้วกัน
อ๋อ นี่มันใส่ ยู เอส บี วิทยุตั้งค่ารถของฉัน ก็คืออันนี้
เป็นไงใช้ง่ายไหม
ใช้ง่ายนะ
ใช้ง่าย
ใหญ่ดี
จอตรงกลางอ่ะ
จอนี้เหรอ
ใช่
จอนี้ก็ไหนดูสิปรับอะไรได้บ้าง
ตำแหน่งโอเคไหม
ตำแหน่งโอเค มองปกติสี่เหลี่ยมใหญ่ชัดเจน
อืมมองออกไปใหญ่ชัดเจน
นะ
อืม
ดี ผมชอบที่มันมีจอนี้ไม่เอาทุกอย่างไปรวมในนี้
คุณกำลังพูด
นี่ตรงนี้
พาดพิง อี เอ็กซ์ สามสิบ อยู่ใช่ไหมครับ
<laughs> อ่า อันนี้ปัดนู่นปัดนี่ได้
อืม
ดับเครื่องต้องทำในนี้ว่ะ ไม่มีปุ่มข้างนอกเลย ต้องทำในนี้อย่างเดียว
โอเค
จริงๆก็ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ที่เอาทุกอย่างไปรวมในนี้หมดเลย
อืม
เนี่ยพัดลมพัดลมอะไรต้อง กดในนี้หมดเลยอ่ะ
ใช่ กด กดที่หน้าจอหมดเลยครับพัดลมพัดลมแอร์อุณหภูมินะครับ
อืม เออ
แต่ว่าอย่างน้อยก็ยังมีปุ่มไฟฉุกเฉินให้ท็อปกดอยู่ข้างนอกตรงนี้ปุ่มใหญ่ด้วยกดง่ายด้วย
เออใช่ใช่ผมชอบอันนี้ ผมรถที่ผมจะซื้อต้องมีอันนี้ เหมือนที่รถที่พี่จะซื้อต้องมีไอ้
มีสรุปมีสรุปนะคันนี้มีสรุปนะครับ
ซันรูฟนี่ อ่า ซึ่งเปิดได้
เปิดได้ นี่
เออ
กดค้างวะเนี่ยหรือกดทีเดียว
อ่ะผมปล่อยแล้ว เออ มัน
โอเค
มันเหมือนพอปล่อยมันไปไม่สุดต้องกดเพิ่ม
<laughs> อ่ะ แต่เป็นสรุปที่ใหญ่
ช่องช่องเอ้ยช่อง ช่องนี้ใหญ่ดีเนาะ
ใหญ่ใหญ่ใหญ่แต่ยังไม่ได้ใหญ่เท่ากับ
ใหญ่
Atto สาม หรือว่า
พี่
เอ็ม จี เอช เอส พี เอช อีวี
พี่ขึ้นไปไม่ได้เหรอเนี่ย ใหญ่ดีนะ
พี่ขึ้นได้แต่พี่จะต้องเฉียงเฉียงตัวหน่อย
อืม
เนี่ย ตรงเนี้ยต้องเฉียงเฉียงตัวหน่อย
อืม
อืม
นี่เป็นรถอีกคันที่
ฟึบ
อ่า ขึ้นไป
โอเคผมเอากิมบอลขึ้นไปได้แล้วผมสบายใจแล้ว
นี่เป็นรถอีกคันที่พี่กับผมนั่งด้วยกันแล้วไม่รู้สึกอึดอัดเลยสักนิดเดียว
ไอ้เชี่ยไม่อึดอัดจริงดูดิ โคตรสบายเลยดูดิ
<laughs> เรานั่งอยู่ในรถที่รู้สึกใหญ่มาก
ไม่อึดอัดเลยโคตรสบาย
กว้าง
เออกว้างมาก
นะ
เป็นรถใช้งานเลยไอ้เหี้ย
ดี
happy มีความสุขนี้บุนุ่มด้วย
ดีนะผมชอบคันนี้
แอร์ปรับซ้ายขวาขึ้นลงเป็นสไตล์นี้นะครับบุนุ่ม พลาสติกแข็ง
ชอบผมชอบมาก
ด้านซ้ายโครเมียม
คือ
แล้วก็ที่ใส่เหรียญแล้วก็บุยางด้วย กระจกปรับไฟฟ้านะครับปื๊ดพับลงไปจนสุดนะครับนี่
อืม
มี blind spot ป่ะ ไม่มีดูไม่มี
ไม่มี
ไม่มี blind spot แล้วก็ด้านข้างนะครับวางขวดน้ำได้ นี่
อาจจะไม่มีเพราะมันเป็น Elite หรือเปล่า
อืมมันเป็น Elite ป่ะเลยไม่มี
อาจเป็นไปได้เพราะเราอยู่ในรุ่น
อืม
Elite นะครับ
โอเคแต่ Elite ก็กว้างแล้วเนี่ยกว้างโคตรสบายเลย
อืม โอ้โหกว้างคือถ้า
เบาะไฟฟ้าป่ะ
ถ้าผมซื้อเองอ่ะเบาะไฟฟ้านี่
เออ
เอนได้แบบไฟฟ้าเออ
เอ็นได้
ได้ถึงไหนวะเนี่ย
ท็อป
<laughs> สบายดีนอนดูไฟสปอตไลท์
<laughs> เออ
เฮ้ยเบาะคันนี้เนี่ยมันนั่งสบายดีนะ ผมชอบเบาะมันรู้สึก
อืม
เป็นเบาะที่นั่งแบบผ่อนคลายได้ ไม่ใช่สไตล์เบาะแบบโอบรัดตัวสปอร์ตอ่ะเป็นเบาะแบบแบบ
อ่า
สบายอ่ะ
แบบนอนลงไปเกลียวกองเลย
ชอบ คือผมอ่ะไม่ชอบผมไม่ชอบรูปลักษณ์หน้าตาของของ Aion Y Plus พูดตรงๆแต่ว่าพอพอรู้สึกว่าแบบได้ลองใช้ชีวิตข้างในอ่ะ
อืม ข้างในเนี่ยคือ
ผมว่าผมรับได้
ดีมาก
เออเพราะว่าส่วนใหญ่เราไม่ได้อยู่ข้างนอกเราอยู่ข้างใน
โอ
เรา <laughs> ผมก็รู้สึกว่าเออผมรับได้หน้าตามันไม่เป็นไรหรอก
้ อื ม อืม อ่ะ
ได้นะโอเค
นี่ครับตรงนี้กล้อง เอ แดส แล้วก็ มี Adaptive Cruise Control แล้วก็มีที่เสียบ ยู เอส บี เอาไว้ติดเพิ่มอีกอันหนึ่งกล้องข้างหน้าได้
อืม
แล้วก็ กระจกบานที่เท่าไหร่เนี่ยอันเนี้ย
ก็ โอ้ยกระจก
บานที่หกเจ็ดแปดแล้วเนี่ย <laughs> กี่อันเราไม่รู้
เออ ผมชอบผมชอบรถที่มีตรงนี้นะ
ดูดิ
ชอบชอบเหมือนเหมือน
มองด้วยเหรอ
เหมือน Honda Jazz อ่ะ
โอ้โหแหม
มันมันช่วยเพิ่มแบบวิสัยทัศน์ตรงแบบตรงนี้มัน
อันนี้นิดหน่อยๆก็เอา
คือมันมันจะเกิดในรถที่แบบว่าเอาตรงนี้ยืดไปข้างหน้าเยอะๆอะ
ซึ่งไอ้คันนี้ยืดไปเยอะมาก
แล้วมันจะสามารถเกิดบานนี้ได้
เออ
อ่ะไปดูไปดูไฮไลท์ที่สุดของรถคันนี้ดีกว่า
ไม่อยากปิด โอเค
มันอยู่ข้างหลัง
ครับ
โอ้โห
ปึ๊บ
ยอดเยี่ยม
อ่ะ Elite นะเนี่ยรุ่นนี้
อันดับแรกเลยนะ พี่ดูก่อนเลยไม่มีธรณีประตู ไม่มีขั้นตรงประตู
เฮ้ย
เรียบ
เรียบว่ะเออคือมันไม่จมลงไป
เมื่อกี้ผม ผมก็มองแล้วเดินก้าวขึ้นมาผมรู้สึกอุ้ยมันเรียบเลยว่ะอย่างกับเหมือนพวกแบบ
ขึ้นสบายเหยียบได้เต็มเท้า
เหมือนพวกรถตู้อ่ะ
เออ
ที่แบบ แล้วประตูบานอย่างใหญ่ประตูพี่ดูประตูพี่เปิดได้เกือบเก้าสิบองศาแล้วนะ
บานใหญ่มาก เกือบเก้าสิบองศาแล้วอะดูดิ ใหญ่มากเป็นไงครับที่นั่ง
เออ และนี่เป็นรถที่ ถ้าเกิดคุณขับอยู่ คนเดียวแล้วคุณลืมของไว้ตรงนี้จอดอย่างเดียวหยิบไม่ถึง มันมันไกลมาก
มันไกลมาก
คือ
มันกว้างมาก
พื้นที่ตรงเนี้ยมันกว้างมากนะ ตำแหน่งเบาะนี้คือตำแหน่งเบาะที่ผมนั่งขับนะครับ นั่งแบบสบายๆเลยอะแล้วคุณดูพื้นที่ตรงนี้สิ
อืม อืม
มันแบบมันเหลือเฟือมากอะ
<laughs>
แล้วแล้วเมื่อกี้เราเพิ่งดูข้างหลังมานะ ข้างหลังมีที่เก็บของเพียบเลยนะ
ใช่
ข้างหน้ายังเหลือที่ขนาดเนี้ย ใน segment เนี้ย Aion เนี่ยใหญ่ใหญ่ที่สุดแล้วความยาว
ใหญ่สุดแล้วถ้าเป็นรถไฟฟ้าต่ำล้าน
แล้วก็ระยะฐานล้อคือระระยะล้อหน้าถึงหลังล้อหลังอ่ะมันมันยาวที่สุดแล้ว มันได้พื้นที่ขนาดนี้แล้วก็
พี่จำได้ว่าไอ้คันเนี้ยวันที่มาดูวันแรก
อืม
ท็อปลงไปนั่งที่พื้นตรงนี้ได้
อืม ใช่ ผมลงไปนั่งตรงนี้ได้
<laughs> ดู
ลงไปได้แบบอย่างนี้เลยอ่ะ
ไอ้เหี้ยพื้นแล้วเหยียดขาได้ด้วย
ลงไปอยู่แบบ ตรงเนี้ย
เหยียดแค่
ผมอยู่ตรงนี้ได้อ่ะ
โอ้อะแต่
แล้วตรงนี้เรียบ
เรียบนะครับ ตรงนี้เรียบ
เออ
อ่ะ ข้างหลังมีอะไรบ้าง
ช่องแอร์มีไม่โอเค
ช่องแอร์
น่ารักมีช่องแอร์
อืม แล้วก็ยู
แล้วก็ช่อง Type A หนึ่งช่องตรงนี้นะครับ
เอสบี Type A หนึ่งช่องนะครับ
แล้วก็กว้างหลังคาซันรูฟมองแล้วรู้สึกโปร่ง
คาสรุป โปร่ง อ่ะโปร่งโล่ง
นะหลังคากระจก มีให้นั่งสบาย จริงๆ ถ้าไม่รู้ว่าถ้าถ้า Aion มันอยู่ในไทยไปสักพักนะ ให้เขาได้พิสูจน์ตัวเองว่ารถเขาแบบปัญหาน้อยหรืออะไรเงี้ย
อืม
มันมันจะเป็นรถที่แบบตัดสินใจซื้อได้ไม่ยากอ่ะ มันน่าใช้ มีไฟ แอล อี ดี อยู่ตรงนี้ด้วยนะ
อืม
ของใครของมัน
ไม่มีไฟด้วยเหรอ
เออ ตรงเนี้ย ของใครของมันเลยอ่ะ
เอ้ย
ดีน่ารักน่ารัก กระจกนี่บานโคตรใหญ่
บานใหญ่แล้วมันตรงด้วยนะ คือมันไม่เรียบ มันไม่โค้งลงอ่ะ
ออโต้อ่ะ
มันได้พื้นที่เต็มๆ
ออโต้ด้วยนะ
ออโต้ด้วย กระจกออโต้ด้วยไอ้เหี้ยรถแปดแสนกว่าบาท
ออโต้ด้วย
ครับ
โอ้โหมันแข็งอ่ะ
คืนเหรอคืนเหรอ
มันแข็งมันขืน
คืน
ขืนแข็งมากเลย
ออโต้ โอ้โห
ลงเกือบสุดนะ
ลงจนสุดครับ
สุดเลย
อืม อ่ะ เดี๋ยวก็ดูของผมบ้าง
ใหญ่มาก ผมว่ามันเป็นรถออกกองได้นะ
ปึ๊บ เชี่ย เออ รถออกกองได้เลยเนี่ย
พี่ พี่ถ่ายตรงนี้ได้ง่ายมากเลยนะเว้ย
<laughs>
เนี่ย พี่นึกดูดิ พี่ถือกล้องออกไปตรงเนี้ย
ถือกล้องออกไป
เนี่ย พี่พี่อยู่อย่างนี้นะ
ไอ้เหี้ยนั่งตรงนี้
แล้วพี่ถืออย่างเงี้ย
<laughs>
ถือได้นะเว้ย
ไอ้เหี้ย
ผมผมผมสำหรับผมมันไม่มีปัญหาเลยที่จะอยู่อย่างเงี้ย
เออเออเออ มันมีสเปซอะ ตั้งกิมบอลบนในรถก็ได้เนี่ย อย่างงี้
ชอบมาก
อ่ะ
ก่อนที่ผมจะซื้อ เอช อาร์ วี แล้วผมดูคันเนี้ย ผมยังรู้สึกเลยว่ามันมันมันน่ามากเลยคันเนี้ย น่าซื้อมาก
เบาะอะ
เบาะสบาย
เบาะสบาย ดันหัวไหม
ไม่ดัน
มันเป็นแบบดึงขึ้นมาเป็นก้อนใหญ่แบบนี้ ตรงนี้โล่งๆโปร่งๆ
เบาะนั่งสบาย เอนได้ไหมนะ
เอ็นอีกเหรอ
เอนไม่ได้ ได้แค่เต็บเดียว
อ่ะ เอ็นไม่ได้ ที่วางแขน ที่รองแขนตรงกลาง
อ้าวไม่มีเหรอ
ได้ เฮ้ยดึงออกมา อ้าว ไม่มีเหรอ
ดึงออกมามาทั้งอันเลยนี่
โอ้รอบ
อุ้ยเสียดายว่ะ
ไม่มีเสียดาย อ่ะแต่ก็ได้พื้นที่โล่งๆขึ้นมาอ่ะใหญ่ๆ
เออ เออไม่เป็นไรผมได้ขนาดนี้เลยผมเอาหมอนวางเองก็ได้ ที่วางแก้วมีนะข้างๆเออขอแก้ว
ขอแก้วหน่อย แก้วอยู่ข้างหน้า
อ่ะลองวางดูข้างๆพี่
โอ้โห ใหญ่ อ่ะ วางได้ครับ วางได้ สบาย หน้าหลัง โอ้ สบาย เชียร์ ชอบมาก ชอบมาก
ผมนึกถึงว่าวันที่มีลูกอ่ะผมว่าลูกมันวิ่งตรงเนี้ยเพลินเลย
ลูกไปนอนพื้นเงี้ยเหรอ
ลูกมันแบบปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บตรงเนี้ย
ใจร้ายใช่ไหม
ไม่หมายถึงว่ามันคงวิ่งเล่นตรงนี้เพลินเลยตรงเนี้ยมันแบบ
เออ ก็จริง มันดูเหมาะเป็นรถครอบครัวมากๆ
โดดเล่นได้เลย
มีแหลกหลังคาด้วยครับ
ใช้ได้จริงป่ะ
ไม่รู้เหมือนกันว่ะ มันเตี้ยไปป่ะ หรือว่ามันได้วะ
แน่นอยู่
ใช้ได้จริงนะอ๋อ
ใช้ได้จริง
นั่นไง
ใช้ได้จริงแน่นเลย
ดู นั่นไง
นะเขาค่อยๆดูอยู่ว่าใช้ได้จริง
โอ้โห โอ้โห โหดจัด โอ้โห ติดได้โหดมาก โอ้ ติดอย่างนี้นี่เอง เราจะขึ้นไปนอนกันบนนั้นได้จริงๆใช่ไหมครับ
นอนได้ผมเห็นผมผมเห็นคนที่เขาขึ้นไปนอนอยู่แต่เราก็นอนในรถดิคันรุ่นนี้พับนอนได้นี่
คนที่เขาตั้งแคมป์มา เออเออ
<laughs> ไปดูคันนู้นไหม
อ่ะนี่คือรุ่น Elite
ผมขอเข้าไปดูตัวพรีเมียมหน่อยสิ
ไปไปดูตัวพรีเมียม
อยากรู้ว่ามันเป็นยังไง
ตัวพรีเมียมนะครับ ก็จะได้ สี่ร้อยเก้าสิบ กับ สี่หนึ่งศูนย์ อันนี้น่าจะเป็นตัว สี่หนึ่งศูนย์ เพราะว่ามีใบปัดน้ำฝนหลัง
อืม อันนี้ถ่ายไปยัง มือเปิด
ก็เหมือนกันไม่ใช่เหรอ
เออใช่พี่ถ่ายไปแล้วถ่ายไปแล้วใช่ไหมล่ะโอเคพี่ชอบสีไหน
อืมถ่ายไปแล้วถ่ายไปแล้ว ใน Aion Y Plus ที่ดูมาทั้งหมดเนี่ย สีนี้สวยสุด
อืม ผมว่าสีนี้สวยสุด
คือ เรียกว่ายาสีฟัน สียาสีฟัน
<laughs> ยาสีฟัน
สีเหลืองไข่ยังเฉยๆ คือถ้าเกิดว่าเอา safe safe อะก็คือสีขาว
นะ ใช่
เออ safe safe นี่สีขาวเลย
เหลืองไข่ยังไม่เท่าไหร่ผมว่ายาสีฟันเนี่ยสวยสุด
เออ ยาสีฟันนี่
<laughs> เนี่ยสวยสุด <laughs> เขียวมิ้น
สวยเขียว เขียวพาสเทล
ดูมิ้นมิ้น
ไปดูเครื่องข้างหน้าเลย
แต่ข้างใน ข้างในก็ดูเหมือนกันนะ โอ้
โอ้โห ข้างหน้ามันสั้นมากเลยท็อป
เครื่องเนี่ย
เครื่องทุกอย่างมันไปอยู่ตรงไหน
เครื่องเนี่ยเรียกว่าอยู่ข้างในนี้ไงอยู่ใต้นี้
อืม
นานๆทีเราจะเห็นรถที่เป็นหลักการออกแบบแบบนี้คือเหมือนกับว่าให้พื้นที่คนข้างในสูงสุดอะแล้วเอาทุกอย่างไปอัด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 กันอยู่ตรงนั้นนะ
อ๋อเหรอ เออ
ครั้งสุดท้ายที่ผมเห็นคือแจ๊สที่ทำแบบนี้แบบว่า
ใช่ เพราะว่าหน้ามันสั้นเหมือนแจ๊สเลย
ยื่นมา อืมดีนะนี่แหละคือสาเหตุที่ทำให้เรามีพื้นที่เยอะคือมันเบียดทุกอย่างไว้ตรงนี้เบียดแบบ
เออ เออ ดีนะ
สั้นๆเลย
อ่ะ ฝาปิดนะครับ
อืม
เป็นแบบ พับลงแล้วก็มีขาคานค้ำอันเดียวไม่มีอะไรกันเสียงตรงนี้เลย
อืม อ่า ไม่มีมันมัน
ไม่จำเป็น
ไม่ต้องการอะไรหรอกคือความร้อนไม่ได้สูงเสียงก็ไม่ได้ดังตรงนี้อยู่แล้ว
เออ อืม แบตเตอรี่ตัวนี้เป็นอะไรนะ
เป็น แอล เอฟ พี
เป็น แอล เอฟ พีโอเค
อืมซึ่งผมผมชอบ แอล เอฟ พี นะ
อ่ะ ขอดูข้างในของตัวพรีเมียมหน่อย
โอเค
ปั๊บ เฮ้ย เป็นไงตัวพรีเมียม
เหมือนตัว Elite เลยอ๋อพรีเมียมมี Welcome Seat ป่ะ
มี Welcome Seat ก็คือเปิดประตูปุ๊บเบาะมันจะถอยพอปิดประตูปุ๊บเบาะจะเลื่อนเข้ามาอัตโนมัติ
อืม Welcome Seat ใช่เบาะถอยให้ เดี๋ยวเลื่อนกลับ นอกนั้นก็
อะไรอีก
เหมือนกันนะเกียร์อยู่ที่พุงตรงนี้เหมือนกันจริงๆดูเหมือนกันเลยนะ
เดี๋ยวขวาเหมือนกันเลย
อันนี้เราสามารถเปิดกล้องได้ยัง
อยากเปิดกล้อง กล้องสามหกศูนย์มาแล้ว
เฮ้ยอันนี้เปิดได้ทำไมอันนู้นเปิดไม่ได้
ไม่รู้ มันยังไม่ได้สตาร์ทรถไง อันนี้สตาร์ทแล้ว
เอ่อ ที ดี ดิลองดูทีดีอุ้ยแล้วมันเห็น้ด้วยนะว่ามันเปิดมันเปิดประตู
ทีดีหมุนได้โอ เปิดประตูพี่ปิดประตูก่อน
ปิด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 
พี่ปิดประตูปึ๊บ
อุ้ยอ๋อเขาปิดพร้อมพี่เขาปิดพร้อมพี่ทุกคนเปิดพร้อมกันเลย
เฮ้ยเดี๋ยว ปึ๊บปึ๊บปึ๊บพี่เปิด พี่ปิด
พี่ฝากระโปรงเปิดอยู่
<laughs> อ่าเล่นเล่นเล่นเออมันเห็นหมดเลยว่ะ
ยังเปิดให้หมดเลยอ่ะเออมันรู้หมดเลยนะว่ามันทำอะไรอยู่
ภาพเป็นไง
ภาพไม่แย่ ใช้ได้ สวยงามดี อุ้ยทำไมมันมีมุมนี้ด้วยวะ
อืม มุมด้านข้างไง
คือมันมันมันเอามันเอามันมีข้างสองข้างล้อหน้ากับข้างที่เป็นประตูด้านหลัง
อืม
ก็ดีนะเอาไว้ดูเวลาแบบ มีเด็กมีอะไรเงี้ย
อืม
แล้วก็ท้ายนี่ก็มองข้างบนนะครับเพราะว่าเปิดฝาท้ายอยู่
มุม ตอน ฝาท้ายเปิดอยู่
ผมเชื่อว่าเราอาจจะสามารถสั่งปิดจากตรงนี้ได้ด้วยซ้ำแต่ว่า
ปิดอะไร
อาจจะอันตรายนี่ปิดประตูท้าย
อ๋อ ประตูท้ายเปิดเปิดได้ไอ้ลองสั่งดิ
เฮ้ยประตูประตูท้ายปิดแล้วประตูท้ายปิดแล้วป่ะ
เปิดเปิดเปิด
เปิดเดี๋ยวไปโดนคน
ไม่มีคนข้างหลัง เปิดประตูท้ายไฟฟ้า
มีคน
เอาจริงป่ะ
ไม่เอาอย่าเล่นเลยเดี๋ยวไปโดนคน
<laughs> อ่ะโอเค
ดีดีดี
ซอฟต์แวร์ดี
ซอฟต์แวร์ดีทำงานเร็ว
เออ
นี่น่าใช้เหลือแค่เขาพิสูจน์ตัวเองว่าว่าใช้งานได้ว่าไม่มีปัญหา
อืม
งานก็โอเคเลยศูนย์ยังน้อยอยู่
ศูนย์ยังน้อย
แย่ตรงนั้นนิดหนึ่งศูนย์ยังน้อยอยู่ศูนย์ Aion แบบ มีไม่กี่ที่มันน้อยมากเลย
อืม
เริ่มบอกเออ
นี่ ปืดซันรูปครับ
เออสว่างแสบตาดี
ตืดกดกดตรงนี้ เปิดเต็มที่โอเค กระจก
กรอบเป็นใสๆเนาะ
ตัดแสงอัตโนมัติ
กรอบเป็นใสๆเนาะ
frame rate ไง
อยากได้ยังเลยนะ
อยากได้
แต่ไม่รู้จะเอาไปทำอะไรกับพื้นที่แบบขนาดนี้อ่ะ ไม่รู้จะให้ใครนั่ง
ไม่รู้ให้ใครนั่งใหญ่จัด
อาจจะให้พ่อแม่นั่งแต่ว่าพ่อแม่ก็ไม่ค่อยแบบ
ดูดิ
ไปไหน
พับเบาะแล้วโคตรใหญ่เลย ท็อปลองไปพับไปข้างหลังให้หน่อยสิเป็นเบาะหกสิบสี่สิบนะครับ
เฮ้ยนี่ไง
ดึงป่ะดึงเหมือนกัน
พอเป็นพอเป็นพอเป็นพรีเมียมอ่ะ
อ๋อพรีเมียมมี
มันมีแล้ว
มีนี่ที่วางด้วยเดี๋ยวขอดูหน่อย
มันมีแล้วพรีเมียมมีแล้ว
ปึ๊บ อ่า
พอเป็นพรีเมียมเราก็ได้สิ่งนี้แล้ว
ดี
เออ
วางแก้วดิใส่แก้ว แน่นไปหน่อย
แน่นแต่วางได้แต่แน่น
แน่นแต่ก็พอวางได้ล็อกได้อยู่
อืม
โอเค สูงขึ้นมานิดนึงนะครับมีกระดูกนะ เออ
สบายนะ ชอบจังเลยอ่ะ
ข้างล่างโคตรโล่งเลยดู
ผมชอบความสบายของมันมากเลยนะ
โล่งโปร่งหัวก็สูง
โอ้โหสูงมาก
เหลือเหลือเฟือเป็นซันรูฟด้วย
สูงมาก มาพับเบาะกัน
อ่ะพับเบาะพับเบาะปึ๊บ
ดูพื้นที่
โอ้แต่พับแล้วมันหนาครับ
พับตรงนี้ยังมีแบบ เดินอีกเยอะเลย
แล้วจะขยับมาข้างหน้าไงขยับไม่ได้ละ
ไม่ได้แล้วครับมันก็คงประมาณนี้
โอเค เออมันลาดลงไปนะตรงเนี้ยมันลาดลงไปคือมันไม่ได้เรียบแบน เพราะว่าเบาะมันหนาเปล่าวะ
มันมันไม่พับเบาะข้างล่างตามลงไปไง
เออ
มันเลยเป็นอย่างนี้
กดฝาท้ายไฟฟ้าครับ โหโคตรใหญ่ ใหญ่มาก โอ้โห โคตรใหญ่ ตรงนี้ก็คือไม่เฉียงไม่ slope มากนะครับ วางกระเป๋าได้สบาย อ่ะพับกลับคืนมา โอ้โห พับกลับคืนมาพื้นที่ก็ยังเหลือๆ ใหญ่มาก ขอกระเป๋าได้ไหม ขออีกรอบหนึ่ง นี่นี่นี่ ไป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  อ่ะ ไหนลองวางดูไซส์หน่อยสิกระเป๋ายี่สิบแปดนิ้ว
ผมปรับระดับของพื้นมันลงไประดับหนึ่งนะ อยู่ระดับต่ำสุด
อ๋อปรับปรับระดับลงได้อีก มันก็เลยจะวางได้สูงขึ้น ตั้งไปดื้อๆเลย ตั้งล้อ ชี <laughs> เออเหลือๆโอ้ตั้งแบบนี้ก็ได้
อันนี้อันนี้น่าจะชน อาจจะชน อาจจะชน
เออชนชน ชนแบบนี้ไม่น่าไม่น่าปิดได้ปะ
แต่แต่แต่ก็ แต่แต่ก็ไม่แน่ เพราะว่าตรงนี้มันมีกระจกอยู่ อาจจะปิดได้นะ
จะลองไหม มีกระจกครับ
อาจได้นะ
อ่าลอง ขออนุญาตลอง
เชียร์ปิดได้
ไอ้เหี้ยได้ ได้ว่ะ
ตั้งสองใบได้เลยอย่างเงี้ย
ไอ้เหี้ยตั้งสองใบได้เลย
เหลือๆเลย
เชี่ย ไอ้เหี้ยรถใช้งาน รถออกกอง รถฟังก์ชัน
ยอดเยี่ยมมาก
ดูดิ แสดตั้งสองใบ ตั้งแนวตั้ง ตั้งแนวนอนได้หมด อันนี้แบบยังไม่ได้พับเบาะด้วยนะ
ใช่ ผมว่าถ้าซื้อคันนี้คงพับเบาะไม่บ่อยอะ <laughs> แค่นี้ก็ใส่ได้เยอะแล้ว
แห้ง ยางอะไรก็มี อ่ะถ้าเกิดว่าเอาขึ้นมาบนนี้ อ่ะ ฐานแบบไม่ได้ยุ้มลงไปละ ไม่ได้ละ ตั้งไม่ได้ ตั้งปกติไม่ได้
อืมมันออกจะ
ยี่สิบแปดนิ้วไม่ได้นะครับ ต้องยี่สิบสี่นิ้ว หรือว่ายี่สิบสองนิ้ว
มันออกจะติดติดสักหน่อย
มันต่อให้มันต่อให้มันสูงได้อะแต่ว่าวางเฉียงก็ไม่ได้อยู่ดี อ่ะ เออ ถ้าแบบวางพับลงไปแบบนี้แนวตั้งแนวนอนแบบนี้ได้
อย่างนี้ได้ อย่างนี้สบาย
โอเค
<laughs> อีกนิดเดียวเอง <laughs> จะได้อยู่
ได้นะ ดีงามมาก อ่ะ นี่คือตัว สี่หนึ่งศูนย์ Premium
อืม อ่ะ สรุปกันเลยแล้วกัน
สรุปยังไป
สรุปนะครับ สรุปสำหรับ Aion Y Plus โคตรน่าใช้ โคตรน่าใช้ มันน่าใช้มาก
แต่ดูหน้าตามันสิ
คือ หน้าตาผมไม่ค่อยชอบ เอาอย่างนี้นะโดยส่วนตัวไม่ค่อยถูกใจ แต่ว่าพอไปลองข้างในแล้วก็รู้สึกว่า เออช่างมันเถอะ หน้าตามันไม่ได้แย่ขนาดนั้น แต่ว่าข้างในอ่ะมันมันน่าใช้มาก
คิดว่าสีนันจะชอบไหม
ผมว่าสีนันก็อาจจะไม่ชอบตรงนี้เหมือนกัน แต่สีนันจะชอบข้างใน มันสบาย
อ๋อ เป็นคนไม่ชอบหน้าตาแบบนี้
มันน่าใช้ เออ
อุตส่าห์แต่งหน้าซะสวยเลย มีขนตาด้วย
คือถ้า ถ้าแบบมีครอบครัวแล้วอ่ะแบบว่าอยู่สี่คนอ่ะ
ขนมีขนตานะ
น่าจะชอบนะ
ปีกนก
ผมชอบผมรู้สึกว่ามันเป็นรถที่แบบเขาใช้คำว่าโอโถงได้ไหม
โอโถงใหญ่
เออมันมันกว้างอ่ะ
เออ
เวลาเราอยู่แล้วเรารู้สึกว่ามันสะดวกสบายมันโปร่งมันมันสบายใจดีเนาะ
เรามาซื้อสบายอ่ะ เราซื้อรถไฟฟ้ามาเราก็อยากได้นั่งสบาย
ใช่ ขออย่างเดียวทนใช่ไหมไม่เคยใช้ไม่รู้
ไม่รู้ ไม่รู้ ใครเคยใช้บอกด้วย
เออถ้าทนแล้ว Apple CarPlay มาถ้าผมไม่มี Apple CarPlay ผม
รอ
ลำบากเหมือนกัน
Android Auto Apple CarPlay มา ครบเต็มระบบ แต่ฟังก์ชันเดิมๆพื้นฐานก็คือ
อืม
โคตรแน่น
ดี แหละ
ไฟฟ้านะครับ วิ่งได้ไกล สี่ร้อยเก้าสิบ
เอ็น อี ดี ซี นะ สี่ร้อยเก้าสิบนะครับ
เอ็นอี ดีซีใช่
กำลังตัวนี้ดี สองร้อยสี่ แรงม้า สองร้อยยี่สิบห้า นิวตันหรือไงเนี่ยแหละประมาณ สองร้อยยี่สิบห้า นิวตันเมตรถูกแล้ว
อันนั้นคือพรีเมียมนะ รุ่นพรีเมียมนะตัวท็อป
อืมพรีเมียม
สี่ร้อยเก้าสิบ นะ แต่ตัวนี้เป็นรุ่น สี่หนึ่งศูนย์ นะ
สี่ศูนย์
เออ เราไปรุ่นพรีเมียมไม่ไม่ดีกว่าเหรอ
พรีเมียมก็ได้
แต่รุ่นพรีเมียมมัน เก้าสิบห้า
อ่าเก้าแสนกว่ากว่า
เออ
ได้แบตเพิ่มขึ้นสำหรับผมนะผมว่าผมเอา สี่หนึ่งศูนย์ ก็ได้ถ้า สี่หนึ่งศูนย์ แปดแสนกลาง
แล้วก็ใช้แค่ในเมือง
อ่า ใช่ผมก็ใช้แค่ในเมืองอัตราระยะวิ่งมันก็คงประมาณสามร้อยกลางๆสามร้อยสี่สิบ สามร้อยห้าสิบอะไรเงี้ย
อืม
ก็พอได้นี่ถูกใจ
อ่ะ ประมาณนี้ Aion Y Plus ครับ